ราคาลดแรงเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครตุนได้เนี่ยต้องรีบตุนกันเลย ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทอง วันที่ ห้า และ หก สิงหาคมนี้นะคะ เราคัดสินค้ามาลดหนักลดแรงกันมากเลย มีสินค้าหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาลดสูงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีสินค้าในหมวดผู้ประกอบการ ตกแต่งบ้านแล้วก็ของใช้ในบ้านอีกหลายชิ้นเลยนะคะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ เป็นของใช้คู่บ้านคู่บ้านถูกใจสายขยี้แน่นอน ผงซักฟอกแชมป์ ชายน์นี่กลิ่นสวีทถุงใหญ่ขนาดนี้เนี่ยซักได้หลายตะกร้าแน่นอนค่ะ ถุงนี้นะคะราคาปกติ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้เราลดเหลือ แปดสิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ ยี่สิบห้า บาท หรือลดไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ราคาคุ้มมากแบบนี้ชวนลูกค้ามาสั่งกันเลยนะคะ บอกลูกค้านะว่าไม่มีค่าส่งด้วย มากันที่หมวดสินค้าตกแต่งบ้านและของใช้ในบ้าน ชิ้นนี้นะคะเป็นสินค้าน้องใหม่ของเดือนนี้เลยกล่องใส่ของหูล็อกพร้อมฝาปิด ชิ้นนี้นะคะคือใหญ่จุใจมากๆเลย ความจุนะจุได้ถึง หกสิบแปด ลิตรเลย จะเก็บของก็ดี จะใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็เลิศมากๆ แถมทนทานด้วยนะ ราคาปกตินะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หรือเราลดไปถึงนะ มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกลูกค้าก็เลยนะคะว่าใครได้กล่องอันนี้ไปเนี่ย คุ้มทั้งคุณภาพและคุ้มทั้งราคาเลยจริงๆ ชิ้นต่อมานะคะ เป็นสินค้าในหมวดของเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องบดอเนกประสงค์เคฟลา ขนาด สอง ลิตรใครสั่งชิ้นนี้ไว้ในครัวนะคะ ครบคุ้มแน่นอน จะบดสับปั่นไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือเครื่องปรุงเนี่ยก็ละเอียดมาก เพราะมีใบมีดสแตนเลสถึง สี่ ใบ ราคาปกตินะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปมากสุดๆเลยนะคะ ถึง ห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทเลย โอ้โห เห็นราคาลดแรงเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สินค้าปลอดภัยมีมาตรฐานมอกทุกชิ้นแน่นอนค่ะ เป็นคนทำอาหารอร่อยไม่ได้อ่อยนะ แต่พูดเรื่องจริง เพราะความอร่อยอยู่ที่ขวดนี้เลย ซอสปรุงรสฝาเขียวภูเขาทอง จะปรุงเหยาะหรือจิ้มก็อร่อย ขวดนี้นะคะ ราคาปกติ ห้าสิบสี่ บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ ห้าสิบ บาท ประหยัดไปเลยค่ะ สี่ บาท พี่พาร์ทเนอร์นะ บอกลูกค้าร้านข้าวเนี่ยมาสั่งตุนไว้เลย ราคาเนี้ยมีแค่ สอง วันเท่านั้น ชิ้นต่อมาเป็นต้นตำรับความอร่อยสินค้าดีท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี นี่เลยไชโป๊หวานชนิดฝอยตาชฎา ราคาปกตินะคะถุงนี้ ห้าสิบ บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ สี่สิบห้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ ถุงละ ห้า บาท บอกลูกค้าเลยนะคะว่าถุงเนี้ยเป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวเลย เรื่องความสะอาดคุณภาพมาตรฐานเนี่ยเป็นที่ยอมรับทั้งของชาวไทยและชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว ชวนลูกค้ามาสั่งกันเยอะๆเลยนะ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูกเข้าไปอีก อยากผมสวยสุขภาพดีหมดกังวลเรื่องรังแคเนี่ยต้องนี่เลยค่ะ แชมพูเคลียร์สีฟ้าไอซ์คูลเมนทอลและสีชมพูซากุระเฟส ราคาปกตินะคะตกแพ็คละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ แพ็คละ เจ็ดสิบ บาท ได้สองขวดนี้ไปนะคะ ในราคาเนี่ยคุ้มมากๆเลย เฉลี่ยตกขวดนึงนะไม่ถึงร้อยเลยค่ะ ใครตุนได้เนี่ยต้องรีบตุนกันเลย ราคาเนี้ยแค่เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น น้ำอัดลมอ่ะชอบทำให้เรอ ก็เหมือนเธอชอบทำให้รัก นี่เลยเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล หนึ่งจุดสี่ห้า ลิตร ขวดนี้นะคะ ราคาปกติอ่ะสามสิบ บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ ยี่สิบหก บาท ประหยัดไปเลยค่ะ ขวดละ สี่ บาท จะซื้อไปกินเองเนี่ย หรือว่าซื้อไปตุนไว้จัดงานเลี้ยงเนี่ย โหคุ้มมากๆเลย รีบมาสั่งกันเลยค่ะ พี่พาร์ทเนอร์คนไหนนะคะ มีสินค้าเนี่ยที่อยากให้ถูกดีสั่งได้นำเข้ามาขาย มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เนี้ยแนะนำกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆนี้ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กันทุกสัปดาห์เลยค่ะ ใครที่อยากได้รูปสินค้าแบบนี้เนี่ย กดนี่เลยค่ะ ลิงก์ใต้วิดีโอตรงนี้เข้าไปเซฟรูปแล้วก็ส่งไปเชียร์ขายให้ลูกค้ากันเลยค่ะ อย่าลืมไปเชียร์ขายลูกค้ากันนะคะ สินค้าราคาถูกๆแบบนี้แค่เสาร์อาทิตย์นี้ สอง วันเท่านั้น แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เราจะคัดสินค้าอะไรมาลดในถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้อีกเนี่ย พี่พี่พาร์ทเนอร์ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สแกนสั่งได้พร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงเป็นต้นไป สมาชิกถูกดีมีสิทธิ์สั่งซื้อสินค้ารายการละ สาม ชิ้นนะคะ รีบชวนลูกค้ามาสั่งซื้อกันเลย